หมายเลขห้าพีรณัฐอินงาม หมายเลขสามพิตินันเหลาอุดมหมายเลขสิบพัชรดนัยเชื้ออินหมายเลขสองภูรินันท์มีสัตว์ หมายเลขสิบเก้าพัชรพลเชื้ออินหมายเลขสิบสี่อิสเดชมีสัตว์หมายเลขยี่สิบสองจิรพัฒน์จำปาจีนหมายเลขยี่สิบเอ็ดจีรวัฒน์สาพันธ์หมายเลขสิบเก้าธีรภาพพุทธานุ และผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ชนาพัฒน์ศรีชัย ชัยศรีมา และก็ผู้ไม่มีหมายเลขนะครับ ชนะพัฒน์ผ่านสันเทีย ผู้จัดการทีมสุบรรณใจเที่ยงผู้ฝึกสอนวรวิทย์โพทอง นะครับนี่ก็คือทีมงานของ หนองบัวมิตรภาพที่แปดสิบห้า ถ้าพร้อมลงสนามก็เชิญเลยนะครับตรวจคุณสมบัติเสร็จแล้วพร้อมลงสนามเชิญน้องๆเลยครับเชิญเลยครับตอนนี้เราจะลงสนามพร้อมกันนะครับ ไปรอเลยครับไปรอที่จะลงสนามเลยนะครับกรรมการรออยู่ อีกสักครู่หนึ่งนะครับนักกีฬาสองทีมจะลงสู่สนาม อีกไม่นานนะครับก็จะมีหลายท่านโชคดีนะครับก็ ภาวนาทุกท่านมีแต่ความโชคดีในวันนี้นะครับ
รู้สึกจะโชคไม่ค่อยดีครับครูอมครับ ออกแล้วครับวันนี้รัฐบาลกินหมดครับ สองหนึ่ง เลขล่างสองหนึ่ง เลขบนอะไรนะสักครู่ เก้าแปดสามหรือเปล่า
ฟ้าข้า
สิบสองปีนะครับบ้านตูม ส่วนหนองบัวก็ใช่ย่อยนะครับก็ถือว่ามา มาแรงเหมือนกันนะครับหนองบัว
ใส่เสื้อแดงมาก่อน
เสมอมาแล้วก็ชนะมานะหนองบัว
พลาสติกกรอบก็เป็นพลาสติกนะฮะ ใส่ได้ครับแว่นตา เอ็กก้า ดาวิดทำมาแล้ว เชิญครับ เห็นว่าใส่เสื้อแดงมาผมใส่เสื้อเหลืองไม่กล้าเข้ามาเลยใช่ไหม ทำไมวะ โอ้ มันไม่เกี่ยวกับสี หรือถูกหวยนี่ กะว่าออกดีกว่าใช่ไหม เชิญครับเชิญ ที่ใส่เสื้อแดงไม่ใช่อะไรครับรับ
ต่างคนต่างชนะและเสมอมาด้วยกันนะครับ บ้านตูมจูเนียร์ก็ ชนะนาดีมานะครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็มาเสมอกับเทศบาลท่าตูมนะครับสองประตูต่อสอง ถือว่ามาแรงทีเดียวนะครับบ้านตูมจูเนียร์
คุณวิเชียรเหงาฮะ อยู่ไลฟ์สดแล้วเห็น เห็นคุณครูพลพูดอยู่คนเดียว ว่าผักสวนทอง ที่สุด ติดภารกิจ
ก็ ลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนองบัวมิตรภาพจะลุกจากทิศเหนือไปทิศใต้ส่วนบ้านตูมจูเนียร์จะลุกจากทิศใต้ไปทิศเหนือ สีคล้ายๆกันนะครับแต่ บ้านตูมจูเนียร์จะแดงดำส่วนหนองบัวมิตรภาพจะแดงขาวนะครับ
กับสนามสองครับกรรมการผู้ตัดสินครับเพชรชากรจินตาครับ กับ กัน เทพโยธา กันนะ
ลูกนี้ว่าไงโอ้โห ทักทายแรงทีเดียวนะครับ บริเวณของบ้านตูมนะครับหมายเลขห้า สรวิทย์พรหมบุตร
ผู้แข่งขันเทศบาลจับบอลได้ครับ ชัยวัฒน์ครับหมายเลขสิบ
ยังได้ที่ บ้านตูมนะครับบ้านตูม บ้าน บ้านตูมยังบอลยังได้อยู่นะครับให้มาเพื่อนร่วมทีม หมายเลขสิบหมายเลขสิบว่าไงครับโอ้ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดของหนองบัว จิรวัฒน์สาพันธ์
การเปิด
จะได้ทุ่มเข้ามาเล่นโดยหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดบ้านตูม บ้านตูมจูเนียร์ให้หมายเลขเก้าโอ้โหเกี่ยวไม่อยู่นะครับผู้เล่นหมายเลขเก้าต้องขอโทษเพื่อนเลยนะครับเกี่ยวไม่อยู่
เกิดขึ้นมาของบ้านตูมยูไนเต็ดครับธินกรเปิดไปก็เข้ามือทาง ไอรอนครับ
ตั้งเตะจากเขตประตู มองเพื่อนร่วมทีมแล้วงัดมาไกลทีเดียว ยังได้ที่บ้านตูมหนองบัว ฉกออกมาได้โดยหมายเลขแปดหมายเลขแปดว่าไงตัวเล็กจิ๋วทีเดียวไปแล้วครับหมายเลขแปด หนองบัวโอ้ยลูกนี้ กรรมการว่าไงครับ เป็นลูกเตะมุมธงนะครับ สกัดออกโดย สรวิทย์พรหมบุตรนะครับหมายเลขห้า
เจอกับ ผ่านไปลูกนี้โอ้ยเปิดลูกนี้ก็
จะได้ตั้งเตะมุมจาก
ผู้รักษาประตู
มุมธงนะครับผู้เล่นหมายเลขแปดของหนองบัว วรัญยูโสนาแสง
นวัดมาลา
โอ้ไปไกลโอ้โห ลูกนี้ ก็ชอกออกมาโอ้โห โอ้โหทักทายแล้วครับหนองบัวทักทายแล้วนะครับเนี่ย ทักทายแล้วนะครับ ถือว่า ใกล้เคียงทีเดียว เล่นมาง่ายให้สรวิทย์พรหมบุตรให้เพื่อนร่วมทีม ยังครองบอลอยู่ที่ดินแดนของตัวเองให้มาเพื่อนร่วมทีมลูกนี้ออกมารับบอลสวยงามทีเดียวยังยังแย่งโดยหนองบัว หนองบัวช่วยกันแย่งไปได้แล้วครับโอ้โหลูกนี้ไม่ ทะลุนะครับถ้าทะลุไปนี่โอ้โห ลูกนี้กรรมการ ให้สัญญาณนกหวีดว่าฟาวล์ จะได้ตั้งเตะลูกขึ้นไปโดยหนองบัว นี่ก็อันตรายพอสมควรนะครับ ผู้เล่นหมายเลขห้าหนองบัว พีรณัฐอินงาม โอ้โหลูกนี้ว่าไงโอ้โห โอ้ยว่ายังไงครับโอ้ย ผู้รักษาประตูนะครับปฏิเสธ โอ้ยลูกนี้โอ้ น่ากลัวทีเดียวนะครับเนี่ยลูกยิงไกลของน้องๆนะครับ อาจจะได้ตั้งเล่นโดย บ้านตูมจูเนียร์
วันนี้จะมีความสุขเป็นพิเศษครับ เมื่อคืน สองหนึ่งครับ
ตูมจูเนียร์ไม้เพื่อนร่วมทีมหมายเลขเจ็ดลูกนี้สกัด จับไม่อยู่ลูกลั่นออกไปข้างสนาม ทางด้านทิศตะวันออก ผู้เล่นหมายเลขสองของหนองบัวมิตรภาพ พลนันท์มีสัตว์ทุ่มเข้ามาเพื่อนร่วมทีมให้กับหมายเลขสิบหมายเลขสิบว่าไงครับยังโยกอยู่โอ้ลูกนี้ออกไป ทุ่มโดยบ้านตูมจูเนียร์ มาแรงทีเดียวครับบ้านตูมทั้งสองทีมทั้งสิบปีทั้งสิบสองปี ลูกนี้โอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่น ของหนองบัวโอ้โหลูกนี้สกัดกัน ไปได้อยู่นะครับ ลูกนี้โอ้ประตูตัวใหญ่ทีเดียว
ไปไม่ได้ผู้ตัดสินไม่ว่า
อัดโด่งมานะครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ จับไม่อยู่โอ้ยลูกนี้ลั่นออกข้างสนามไป
มาจิรานุฮะ ชินบัญชร คืนจากทางจิรานุฮะ
หนองบัวก็ทักทายไปแล้วนะครับ ใกล้เคียงทีเดียว ทุ่มเข้ามาเล่นโดยผู้เล่นของหนองบัวมิตรภาพที่แปดสิบห้า ในเรือนรวมทีมไว้ไงครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองยังได้บอลอยู่ให้เพื่อนร่วมทีมหมายเลขสิบหมายเลขสิบว่าไงครับเห็นเพื่อนแล้วเห็นช่องแล้วมาหมายเลขแปดไม่ผ่านผู้เล่นของ บ้านตูมจูเนียร์ยังแย่งได้ที่ โอ้โหยังแย่งกันอยู่ระหว่างหมายเลขสิบ ยี่สิบเอ็ด ลูกนี้ สกัดออกข้างสนามไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดของ หนองบัวมิตรภาพ
เป็นหมายเลขสามของทางท่าตูมยูไนเต็ดได้บอล
จีรวัฒน์
ไปได้ไหม
สาพันธ์ ลูกนี้โอ้โหลูกลงสวยทีเดียวนะครับผู้เล่นหมายเลขเก้า ลูกนี้นะครับ ทำฟาวล์โดยหมายเลขยี่สิบสองของ บ้านตูม เอ้ย หนองบัวนะครับที่ทำฟาวล์ ลูกนี้อันตรายทีเดียว
ยกยาวขึ้นมาพี่พัน
โอ้โห ลูกนี้โอ้ยข้ามคานไป นะครับลูกตั้งเตะนี้ อันตรายทีเดียวนะครับ
ขึ้นมาครับของทางท่าตูมยูไนเต็ด
อย่างตั้งเล่นขึ้นมาจากเส้นประตูของหนองบัวมิตรภาพที่แปดสิบห้า มองซ้ายมองขวา หาเพื่อนร่วมทีมไม่เจอแล้วครับ งัดขึ้นมาอย่างแรงโอ้ยหมายเลข ตัวเล็กจิ๋วทีเดียวบอลลงนิ่มทีเดียวนะครับเนี่ยให้เพื่อนร่วมทีมไปแล้วครับลูกนี้ว่าไงครับลูกนี้หมายเลขแปดโอ้ย ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของบ้านตูมจูเนียร์ ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ ยังได้ที่หนองบัวโอ้ยสกัดออกมาไม่มีเพื่อนร่วมทีมนะครับ
ทางตูมยูไนเต็ดครับจากการเล่นของหมายเลขเก้าครับ
ทุ่มก็มาเล่นโดยบ้านตูมจูเนียร์ ทุ่มหมายเพื่อนร่วมทีมลูกนี้โอ้โห มาแล้วครับให้หมายง่ายนะครับหมายเลขแปดว่าไงโอ้โหดึงหลบนะครับให้ไปที่เพื่อนร่วมทีมหมายเลขยี่สิบสองว่าไงยังไม่ให้ยังไม่ให้นะครับโอ้มาเองนะครับลูกนี้ไม่ผ่านสรวิทย์โอ้ยลูกนี้หลุดไม่หลุดทันไม่ทัน ไม่ทัน ทุ่มก็มาเล่นในหนองบัวมิตรภาพแปดสิบห้า ทุ่มมารวมทีมมาลูกนี้ว่าไงครับสรวิทย์หมายเลขห้า หมายเลขสิบอ่าลูกนี้ออกไป สรวิทย์ทุ่มให้เพื่อนร่วมทีมลูกนี้ว่าไงยังได้อยู่ยังแย่งกันอยู่โอ้ ลูกนี้ ยังเอาโอ้โหแก้ตัวออกมาได้นะครับบ้านตูมจูเนียร์นะครับสกัดโดนทัดบอลหมายเลขสิบของบ้าน หนองบัว ทุ่มก็มาเล่นโดยบ้านตูมจูเนียร์ สรวิทย์พรหมบุตร โอ้ลูกนี้แย่งโดยหมายเลขแปดแย่งได้แล้วงัดโด่งมาว่าไงครับ ผู้รักษาประตูปล่อยออกหลังประตูไป เกมสูสีทีเดียวนะครับ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาให้กับผู้เล่นหมายเลขห้าศิลวิทย์พรหมบุตร ให้เพื่อนร่วมทีม ลูกนี้มองไกลแล้วให้เพื่อนตัวเล็กโอ้โหเล็กแต่จิ๋วนะครับหมายเลขยี่สิบสองอ่าตอนนี้ใครจะเสียจังหวะกันก่อนแล้วครับอยู่ที่จังหวะนะครับทั้งสองทีมใครจังหวะจะได้ดีกว่ากันนะครับฟุตบอลนี่ ถือว่ายัง ทักษะการเล่นบอลนี่คล้ายๆกันเลย ไม่แตกต่างกันนะครับ น้องๆเรา ไล่ตามเรทอายุแล้ว ทักษะพื้นฐานนี่ พัฒนาขึ้นมามากทีเดียว เราต้องให้น้องๆของเรามี โอกาสได้มีที่ยืนในสังคมนะครับในการเล่นกีฬาเพื่อที่จะนำไปสู้กับอารยประเทศเขา ตอนนี้อาเซียนของเราก็ถือว่าฟุตบอลไทยก็อยู่ในอันดับ ที่ดีพอสมควรนะครับเราต้องฝึกฝนกันไปตั้งแต่ยังเป็นเด็ก งัดขึ้นมาโดยผู้เล่นของหนองบัวมิตรภาพโอ้โหลูกนี้หมายเลขแปดปล่อยออกไปไงนะครับ วัฒนยูโสนาแสงนะครับเอาไม่ทันนะครับต้องขอโทษเพื่อน ตั้งทุ่มเข้าไปเล่นโดยบ้านตูมจูเนียร์ ลูกนี้ ออกไปนะครับจะได้ทุ่มเข้าไปโดยบ้านตูมจูเนียร์นะครับเบอร์สิบไปเพื่อนร่วมทีมโอ้โหลูกนี้ทุ่มไกลทีเดียว ได้ทุ่มต่ออีกครั้งหนึ่ง มาปีนี้ดีจริงๆนะครับบ้านตูมทั้งสองทีมต้องชื่นชม
ขอส่งเองก็ยังติด ขออภัยครับติดแล้ว แล้วลูกนี้มาเทศบาลจะสวน ไม่ได้ครับบอลมาถึงพี่พักไหม
ไม่ผ่านสลุดลูกนี้ว่าไงครับอ้าว หมายเลขสิบหมายเลขสิบเอ็ดของ บ้านตูม กันไว้นะครับให้ผู้รักษาประตูมาคว้าไว้ได้แล้วก็อัดมาโอ้โหลูกนี้โอ้ยลูกนี้ มันได้อยู่ที่หนองบัวหนองบัวมิตรภาพให้เพื่อนลูกทีมหมายเลขสิบโอ้โหลูกนี้โอ้โห เข้าเร็วทีเดียวครับหมายเลขยี่สิบสองของบ้านตูมจูเนียร์ ไอของ ไอของหนองบัวนะครับโทษของหนองบัว อ่า อ่าตั้ง เตะมุมธงโดย บ้านตูมจูเนียร์ลูกนี้ว่าไงโอ้โหข้ามหัวไปหมดเลยนะครับ หนองบัวมิตรภาพจะได้ทุ่มบอลเข้ามาเล่น ยังได้ที่โอ้ยลูกนี้โอ้ยลูกนี้นะครับ กรรมการบอกว่า ฟาวล์นะครับ จะเกี่ยวกัน ระหว่างหมายเลขยี่สิบสองกับหมายเลขเจ็ด ของบ้านตูม ธนกิจโสมาสุขนะครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของบ้านตูมจูเนียร์ แล้วก็ยี่สิบสองก็คือจิรพัฒน์จำปาจีน อันตรายทีเดียวนะครับ อันตรายนะครับแต่ลูกอันตราย หนองบัวจะ โอ้โหลูกนี้ ข้ามคานไปอีกนะครับ แมตช์ที่แล้วประตูหนองบัวก็ถือว่าเป็น man of the match นะครับเซฟลูกหลายครั้งนะครับ มาแล้วครับลูกนี้ว่าไงโอ้โหยังเกี่ยวได้ที่ศิลวิทย์พรหมบุตรยังได้ที่หมายเลขสิบของบ้านตูม ว่าไงครับยังไปต่อได้โอ้โหลูกนี้เคลียร์มานิดหนึ่ง ยังได้เพื่อนร่วมทีมที่หนองบัวหนองบัวว่าไงโอ้โห ยังได้ที่หนองบัวมิตรภาพหนองบัวให้มาเพื่อนร่วมทีมว่าไงทันไม่ทัน ยังทันอยู่โอ้โหลูกนี้ครับดอกสวยทีเดียวให้เพื่อนร่วมทีมแล้วว่าไงครับเพื่อนร่วมทีมให้มาหมายเลขแปดหมายเลขแปดว่าไงโอ้ไปเองนะครับเนี่ยไม่กลัวนะตัวใหญ่ตัวเล็กไม่กลัว ลูกนี้ก็ กรรมการบอกให้ตั้งเตะจากเส้นประตูบ้านตูมนะครับ เล่นสั้นๆแล้วนะครับเนี่ยสารวุฒิโอ้ส่งเข้ามาเพื่อร่วมทีม ทันไม่ทัน โอ้ลูกนี้ไม่ทัน บ้านตูม จูเนียร์หมายเลขสิบ กิติพัฒน์ นินแก้ว โอ้เล่นดีทีเดียวนะครับเนี่ยนอกจากรูปร่างจะดีแล้วยังมีทักษะในการเล่นฟุตบอล ยังไม่ผ่านวรัญยูโสมา โสนาแสง ลูกนี้ประตูโอ้โหคว้าไว้นะครับตัว เตะโด่งขึ้นมานะครับลูกนี้ยังแย่งกันอยู่ ลูกนี้ กรรมการเป่านกหวีดยาวนะครับถือว่าเป็นฟาวล์ตั้งเตะนะครับอันตรายทีเดียวนะครับลูกนี้ ลูกไหนที่ตั้งเตะนะครับทั้งสองทีมถือว่าอันตรายทั้งสองทีม รับหน้าที่โดยผู้เล่นหมายเลขห้าลูกนี้ว่าไงโอ้โห ประตูเหนียวทีเดียวนะครับ ตัดสินใจปัดออกข้างไป หลังประตูไปนะครับจะได้เตะมุม ลูกนี้โอ้โหอีกแล้วครับลูกนี้โอ้ยขวาจากเท้าเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย อ่าไม่ธรรมดา อ่าลูกนี้ยัง ได้ที่หมายเลขเจ็ดยังโอ้โห หนองบัวมิตรภาพสกัดออกไป ทุ่มเข้ามาโดยผู้เล่นของบ้านตูม ทุ่มเข้ามาเพื่อนร่วมทีมเคาะมาสั้นให้กับผู้เล่นหมายเลขสิบโอ้ ลูกนี้ยังแย่งกันอยู่ ยังแย่งกันอยู่นะครับตัวนี้โอ้โห ลูกนี้ อัดเต็มอ่าโอ้ ทำฟาวล์เลยครับหมายเลขเจ็ดผู้เล่นกัปตันทีมของบ้านตูม ธนกิจโสมาสุข อันตรายเหมือนกันนะครับไกลๆก็ถือว่าอันตราย ลูกนี้ ไปแล้วครับลูกนี้ว่าไงครับโอ้ย เจ้าประตูก็งัดมาคืนมาอย่างแรงเหมือนกัน ลูกออก ลูกออกหลังประตู ออกข้างสนามไป โอ้ ลูกนี้โอ้โหหมายเลขสิบเจ็ดคล่องทีเดียวให้เพื่อนร่วมทีมว่าไงงัดออกมาลูกนี้โอ้โห ไม่มีเพื่อนร่วมทีม ตั้งเตะจากเส้นประตูนะครับเล่นแล้วนะครับเล่นง่ายๆโอ้กรรมการบอกว่ายังไม่ถูกที่ ให้ตรงที่ให้ตรงที่ตรงจุดนะ คืนไปให้กับ โอ้ให้บอลแม่นทีเดียวนะครับบ้านตูมเท้าสู่เท้า ลูกนี้ ออกข้างสนามไป บ้านตูมจูเนียร์จะได้เล่นลูกเข้ามาโดยการทุ่ม ว่าไงครับ มองซ้ายมองขวาแล้วก็ ทุ่มเข้ามาในสนาม ยังผ่านไปได้ลูกนี้ว่าไงโอ้โห
แต่เป็นยิงของทาง
กรรมการให้ตั้งเตะจากเขตประตู โอ้ น่ากลัวทีเดียวนะครับ ไม่ว่าฝ่ายไหนลุกนะครับ แต่ละทีมถือว่ามีการวางแผนการเล่นมาอย่างดี ตั้งเตะโดยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดของบ้านตูมจูเนียร์ เคลียร์ขึ้นมาให้หมายเลขห้า หนองบัวมิตรภาพ โอ้ ให้กับเพื่อนร่วมทีมหมายเลขแปด หมายเลขแปดทันหรือไม่โอ้ยังทันอยู่นะครับโอ้ยังโอ้โห สุดยอดโอ้โหลูกนี้หลอกนะครับสวยทีเดียวหลอกไปหลอกมานะครับคนที่สองแล้วไม่ผ่านนะครับ หนองบัวมิตรภาพจะได้ตั้งเตะ คล่องทีเดียวนะครับผู้เล่นหมายเลขแปดของหนองบัวมิตรภาพ ทุ่มเข้ามาให้เพื่อนร่วมทีม ปล่อยออกไป หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก ถือว่าสกอร์ก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็คงไปแก้เกมกันใหม่นะครับว่า จะแก้กันมาอย่างไรนะครับ
ด้วยใจที่กล้า เพลงเชียร์นี้สิดังกังวานในใจตลอดไป ที บี ที Soccer League